เล่าให้ฟังเล่าเรื่องให้ฟังวันนี้ขวัญใจไพรพนาใครมาจากจังหวัดอุดรจ๊ะ อุดรอุดรขวัญชัยไพรพนาเนี่ยตอนนี้มันมีโรคภัยไข้เจ็บมันต้องถือไม้เท้า หมอนรองกระดูกเคลื่อนเหมือนกันนะ เหมือนตุ๊ตู่เลยเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนไอ้พวกนี้มันทำเวรทำกรรมทำบาปทำกรรมกับพี่น้องประชาชนและแผ่นดินเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนกันทุกคนเลย วันนี้มันขยเยกขยเยกขยเยกอุตส่าห์พาคนไปประมาณร้อยกว่าคนไปล้อมโรงงานผลิตเบียร์สิงห์ที่จังหวัดขอนแก่น มันอ้างว่านางสาวจิตรภัทร ภิรมย์ภักดีเนี่ยไปอาไปให้สัมภาษณ์ กดดัน ข่มขู่บีบ เหยียดหยามแบ่งชนชั้นซึ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่จริงเลยอ่ะนะมันก็หยิบมาเป็นประเด็นบิดเบือนใส่ร้ายนางสาวจิตภัสร์ ทีนี้ปรากฏว่าครอบครัวนางสาวจิตภัสร์เขาเป็นระบบคนจีนเรียกว่ากงสีอ่ะคือพี่น้องหลายๆคนรวมกันแล้วก็อยู่ในในบุญรอดบิวเวอรี่เหมือนกันเขาก็รู้สึกแบบ ไม่อยากจะยุ่งกับการเมืองไม่อยากจะยุ่งกับพวกเสื้อแดงคุณสันติภิรมย์ภักดีก็ออกจดหมายฉบับหนึ่งเตือนคุณจุติภิรมย์ภักดีจุตินันท์ภิรมย์ภักดีบอกให้ไปเตือนลูกสาวคือจิตภัสร์ ภิรมย์ภักดีซะเรื่องการบ้านการเมืองเราควรจะวางตัวเป็นกลางอย่าไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะเราทำการค้าเดี๋ยวเบียร์สิงห์ขายไม่ได้เพราะคนเสื้อแดงจะไม่ซื้อกินนะซึ่งจริงๆคิดว่า เสื้อแดงไม่ซื้อเบียร์สิงห์กินอยู่แล้วนะอ่าทีนี้ อ่าเพราะว่าเพราะว่ายี่ห้อเป็นสิงห์อ่ะมันไม่กินสิงห์อยู่แล้ว สัตว์ไม่กินสัตว์ด้วยกัน ทีนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ นี่ปรากฏว่าอย่างนี้ เสร็จสับเรียบร้อยหลังจากนั้นเรื่องราวคำให้สัมภาษณ์ของจิตภัสร์ ภิรมย์ภักดียังไม่หยุดถูกกระพือออกไปอีกกระพือออกไปอีกกระพือออกไปอีกจนกระทั่งครอบครัวภิรมย์ภักดีนี้ปวดหัวเท้าเทีย ในที่สุดวันนี้คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีจึงเขียนจดหมายจากพ่อแล้วชี้แจงสื่อมวลชนทั้งหลายว่าอันเนื่องมาจากนางสาวจิตภัสร์นั้นเนี่ยมาทำงานการเมืองภาคประชาชนให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นนางสาวจิตภัสร์นั้นไม่ได้มีเจตนาร้ายในการที่จะไปพูดจาเหยียดหยามหรือดูถูกคนอื่นเลยแต่ประการใดคุณจุตินันท์ก็บอกว่าคุณจุตินันท์และมารดาของนางสาวจิตภัสร์จึงเห็นควรตกลงกันแล้วว่าถ้าหากเขาพูดทำนองว่าถ้าหากลูกสาวยังยังยืนยันจะเล่นการเมืองเขาก็เห็นด้วยและยืนข้างลูกสาวเพื่อเพื่อให้ทุกคนสบายใจจึงอนุญาตให้ลูกสาวนั้นเปลี่ยนนามสกุลได้จะได้ไม่ไปยุ่งกับพวกภิรมย์ภักดีเขาคือเปลี่ยนนามสกุลจากภิรมย์ภักดีของพ่อมาใช้ของแม่คือกฤดากรณอยุธยามันเป็นความเศร้านะคนเราเกิดมาทั้งชีวิตมีพ่อมีแม่ใช้นามสกุลพ่อภิรมย์ภักดีมาโดยตลอดของชีวิตวันหนึ่งวันวันหนึ่งลุกขึ้นมาทำงานการเมืองภาคประชาชนมาช่วยกู้ชาติมาช่วยรักษาชาติรักษาแผ่นดินแต่ไม่สามารถที่จะใช้นามสกุลของบิดาได้ ต้องมาเปลี่ยนมาใช้นามสกุลแม่ก็เลยมีคนมีคนเขาเขียนถึงจิตภัสร์ว่าจิตภัสร์เอ๋ย ไม่ต้องโศกเศร้าโศกาอาดูลไป นามสกุลอะไรไม่สำคัญเท่ากับจิตใจสำคัญกว่า จิตใจของจิตภัสร์อยู่ที่พี่น้องอยู่ที่ประชาชนอยู่ที่ประเทศชาติอยู่ที่สถาบันจิตใจยิ่งใหญ่เหนือนามสกุล ไม่มีนามสกุลใดๆในโลกนี้มันจะใหญ่ได้เท่ากับจิตใจของคนที่ยืนหยัดยืนยันมั่นคงและหนักแน่น คุณภาพของคนสูงส่งและมีค่ายิ่งกว่านามสกุล มาตรฐานของคนคุณภาพของคนสูงส่งและมีค่ายิ่งใหญ่ยิ่งกว่านามสกุล นามสกุลให้ร้อยปีสองร้อยปียังไงก็ตามทีแต่ถ้าไม่มีมาตรฐานไม่มีคุณค่าไม่มีคุณภาพมีไปก็เท่านั้น เอาไว้ให้ดาราสวยๆเขาใช้ก็แล้วกัน เอาไว้ให้ดาราสวยๆเขาไปใช้ก็แล้วกัน จิตภัสร์จะนามสกุลอะไรไม่สำคัญแล้ววันนี้เท่ากับว่าเธอคือจิตภัสร์ จิตภัสร์ผู้มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้วก็จิตใจของเธอนั้นเนี่ยฝังอยู่ในแผ่นดินแม่อยู่ในใจของประชาชนทุกคนไปแล้ว เธอคือจิตภัสร์ของประชาชน จิตภัสร์จึงมีนามสกุลว่าจิตภัสร์ของประชาชนนี่คือนามสกุลของเธอต่างหาก และนามสกุลของเธอนี้ก็มาจากสิ่งที่เธอทำแล้วมาจากสกุลลุนชาติของเธอที่สั่งสอนมา นี่คือน้องสาวของเรานะคะก็ตอนนี้น้องก็เขียน Facebook นะคะประกาศก็เลยถามน้องว่าแล้วน้องจะไปเปลี่ยนนามสกุลเมื่อไหร่บอกว่าก็หาฤกษ์อะค่ะก็ก็เป็นวันพฤหัสบดีนี้ก็จะไปอำเภอไปเปลี่ยนนามสกุลจากภิรมย์ภักดีมาเป็นกฤดากรณอยุธยาแม่ก็ดีใจมากเพราะว่านามสกุลนี้ก็สืบเชื้อสายมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่นะคะแล้วก็ทำงานรับใช้สนองเบื้องพระยุคลบาทรับใช้สนองพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินมาหลายยุคหลายสมัยเป็นนามสกุลที่ทำงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัวมาหลายหลายเจเนอเรชันเลยค่ะนะจิตภัสร์ ไอ้ตันคราวหน้าแกนั่งรถไปบ้านยิ่งลักษณ์มั่งนะ <laughs> โถร้องไห้ บอกแล้วไงจิตภัสร์นามสกุลของประชาชนนะปรบมือให้กับน้องสาวของเรา ตันจิตภัสร์ แล้วทีหลังแกช่วยอยู่ไกลๆฉันหน่อยนะจิตภัสร์ แกมายืนข้างๆฉันฉันหมองไปเลย บอกแล้วไม่ต้องมาใกล้นะสวยซะขนาดนี้บังเอิญแล้วพอมีเรื่องปัญหาเรื่องนามสกุล สมาชิกในสกุลภิรมย์ภักดีเขาก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกันซึ่งเราว่าเขาไม่ได้เราว่าเขาไม่ได้เลยถูกไหมคะเขาก็ลงตัวกันอยู่ในครอบครัวเขาดังนั้นแล้วก็แล้วแต่กันตามนั้นไปเราก็ว่าราชการของเราตามนี้ไปปรากฏว่าวันนี้มีหนุ่มๆหล่อๆในสังคมไทยเยอะมากติดต่อมาที่จิตภัสร์ว่าแม้นภิรมย์ภักดีเขาไม่ใช้นามสกุลแล้วมาใช้นามสกุลพี่ไหมจ๊ะ อ่ะมาเลยเชียว มาเลยเชียวมั่วนี่หว่า พี่พี่มีนามสกุลจะให้น้องใช้ตลอดชีวิตเลยเอาไหมจ๊ะ